นี่เพื่อนๆเรามีเครื่องฟอกอากาศเล็กตัวนี้มาแนะนำนะ ตัวนี้เขามีให้เลือกทั้งหมด 3-4 โหมดนะเพื่อนอ่ะเปิดปุ๊บ1 2 3 4ก็คือเพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเปิดโหมดไหน โหมด P1 เนี่ยเพื่อนๆเขาก็จะแบบว่าอ่ะอาจจะฟอกประมาณ30 นาทีนะคะ แล้วก็หยุดไปประมาณ58 นาทีอย่างเงี้ยเพื่อน คือแต่ละโหมดเนี่ยไม่เหมือนกันนะเพื่อนนะ ก็จะปรับโหมดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนอยากได้โหมดไหนเพื่อนเลือกได้เลย คือตัวนี้นะเพื่อน เขาจะมีสารฟอร์มาลดีไฮด์เพื่อแบบว่า ทำให้อากาศสดชื่นนะคะเพื่อนอย่างเช่นเราอยู่ในออฟฟิศแล้วเราก็เลี้ยงน้องหมาด้วยเพื่อนนะก็จะมีเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ จะบอกว่าเครื่องเขาดีมากนะเพื่อนเนี่ยเป็นเครื่องศูนย์นะคะ ไม่ก้องแก๊งนะนี่เขามีสารฟอร์มาลดีไฮด์เพื่อมาแบบปรับสภาพกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ของเพื่อนอะพูดง่ายๆแล้วก็ดีด้วยนี่เพื่อนถ้าใครสนใจเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะ อย่างเช่นจะไว้ในห้องน้ำหรือว่าห้องนอนหรือว่าห้องที่แบบว่ามีสัตว์เลี้ยงอยู่เพื่อนเราแนะนำเลยใช้ดีมากใครสนใจกดจิ้มที่ตะกร้าเลย